ท็อปขับออกมาไม่รู้ตัวได้ยินเสียงแมวใต้รถหากันจ้าละหวั่น เกือบได้ไปหวันแล้ว เกือบได้ไปหวันซะ แล้วสำหรับลูกแมวน้อยที่เข้าไปมุดอยู่ใต้ท้องรถเรื่องมีอยู่ว่า นักแสดงมาฝีมืออย่าง ท็อปดารณีนุช ปสุตนาวินโพสต์คลิป ลงโซเชียลเล่าว่า ขับรถออกมาจากบ้านสักพัก ได้ยินเสียงแมวร้องเมียวเมียวจคชงอทำการหยุดรถ และค้นหา ใครมีประสบการณ์แมวติดอยู่ใต้ท้องรถ โดยไม่รู้ตัวบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยครับ ตอนนี้กำลังจะช่วยน้อง แต่ยังหาตัวไม่เจอเลย ต่อมามีเจ้าหน้าที่ได้มาให้การช่วยเหลือทำการยกท้ายรถให้ลอยขึ้นเพื่อค้นหาน้องแมว จนกระทั่งเจอตัวน้องแมวตัวนิดหนึ่งสีดำ พร้อมกับมีข้อความว่า เย้ ตอนนี้น้องอยู่ในอ้อมอคุณดากับพี่ไลแล้วครับ ต้องขอบคุณน้องเจ้าหน้าที่ทางด่วน ที่ทุ่มเทช่วยเหลืออย่างสุดกำลัง สุภาพบุรุษสี่ท่านที่ช่วยเราด้วยชุดสีเขียว เป็นวิศวกรทางด่วนคุณไม่รู้เรื่อง เห็นเป็นรถของทางด่วน ก็โบกรถให้เขาช่วยสุดท้าย น้องจากทีม 1543 ก็เป็นฮีโร่เป็นผู้ชำนาญงานช่วยออกมาจนสำเร็จ น่ารักที่สุด ขอบคุณจากใจครับ Express Y Thailand ท็อปเล่าต่อว่า ได้พาเจ้าเหมียวไปหาหมอทำการถ่ายพยาธิกำจัดเห็บหมัด เช็ดหูเรียบร้อย แต่ตอนที่อยู่ในห้องตรวจมัว แต่ฟังหมอไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย รู้ตัวอีกทีก็ตอนให้คุณผู้ช่วยแหวกดูให้ทีว่ามี่จูหรือจิ๋ม แหม เหมือนที่คุณดาเดาไว้ไม่มีผิด ไม่น่าเชื่อว่าบทบาททาสแมวจะเดินทางมาถึงเราเร็วแบบคาดไม่ถึงอย่างนี้ ล่าสุดท็อปอัปเดตว่า ตอนนี้น้องเหมียวได้บ้านแล้ว โดยมีหลวงเพื่อนแวะมาที่บ้าน และได้ขอนำไปดูแลต่อให้เจ้าตัวพิมพ์เล่าไว้ว่า ถูกที่ถูกเวลาเมื่อเช้าท่านรีบพระเพื่อนท่านกลับจากปลีกวิเวก3 เดือนที่โคราช ทุกครั้งที่ท่านไปภาวนานานๆ ท่านจะต้องเมตตาแวะมาฉันข้าวมื้อแรกที่บ้านคุณดาเป็นประจำ เพื่อให้โยมเพื่อนได้บุญ เหมือนกับทุกเรื่องถูกวางไว้หลังจากพาเจ้าดำไปหาหมอเมื่อคืน กลับมาบ้านเราก็ฝืดฟาทาเชย เพราะว่าแพ้ขนพระเพื่อนก็เลยขอรับไปเลี้ยงท่านว่า ให้พระเถอะพระมีเวลาจะเลี้ยงได้ดีกว่าท่านคงกลัวจะรบกวนสุขภาพ เราท่านรีท่านมีนิสัยเมตตาสัตว์มาก หมาแมวท่านเลี้ยงอย่างดี ท่านว่าโยมไม่ต้องเป็นห่วงถ้าอาตมาเลี้ยงไม่ได้ ก็มีญาติโยมทางนั้นที่รักแมวมากยินดีรับไปเลี้ยงกัน ท่านมีความเมตตาทั้งต่อโยมเพื่อนและแมว ท่านเกลี้ยกล่อมกันจนหลังจากฉันเช้าเสร็จ ก็ส่งมอบน้องดำพร้อมอาหาร และอุปกรณ์ กลับสมุทรสงครามไปกับท่านเรียบร้อยโรงเรียนแมว